สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ สวัสดีปีใหม่กันอีกหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแลกของจากร้านค้าอีเวนต์มาเปิดกาชากันนะครับ เป้าหมายของเดือนนี้นะครับอาเกียร์มีแค่เกียร์ปีใหม่อ่าใครอยากได้เกียร์ปีใหม่นะครับก็ไปจัดได้เลยครับเกียร์ชิ้นใหม่มีชิ้นเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าของเก่าผมว่ายังดีอยู่นะแปดดาวเนี่ยอ่าแซ่ปีใหม่อ่าโล่นะครับพวกนี้ยังเป็นของดีอยู่นะครับส่วนเกียร์เจ็ดปีใหม่ก็จะจับคู่กับเกียร์แปดอ่ะก็เป็นของเก่านะอ่ะอยากได้อะไรก็ไปจัดกันได้ครับในส่วนของ Ranger นะครับ Ranger ตัวใหม่อ่ะสามตัวนี้ครับคือถ้าเป็น ไอ ดี แบบใหม่ๆทั่วไปต้องการตัวแบบตัวเก่งตัวเจ๋งไปรอ collabo ไปเปิดแสงมืดจะดีกว่านะครับคือจะเปิดธาตุยอดนิยมตามล่าหาบอลมืดก็ได้ครับหรือว่าตามล่าโคตรแสงโคตรมืดครับโคตรแสงจะมาก่อนนะประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแถวๆนี้แหละนะครับแล้วก็หนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นก็จะเป็นโคตรมืดมีตัวดีๆอยู่เยอะนะก็ไปตามล่ากันตอนนั้นนะครับแล้วก็เก็บกักไป collabo กุมภาพันธ์ด้วยสำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆนะอ่าส่วนคนที่อยากวิ่งแบบเอ้ยคะแนนวิ่งอาจจะไม่สูงมากนักไหมก็ต้องเปิดแหละนะครับเพราะว่าไอ้สามตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปใช้ buff คะแนนวิ่งนะครับส่วนลีกที่เริ่มจะตึงนิดนึงแบบจำเป็นจะต้องใช้ตัวกันบินและประมาณเพชรเนี่ยเพชรสองเพชรหนึ่งเนี่ยผมเริ่มเห็นตัวกันบินจะตึงมากแล้วนะแล้วเพราะว่ากลัวบินนะบินแถวนั้นจะเริ่มเยอะแล้วนะครับก็ไปเปิดเจมอ่ะเท่าที่ดูเนี่ยมีกระแสบอกว่าเจมตัวนี้ดีมากๆกันบินอย่างโหดเดี๋ยวไว้ค่อยขอยืมรีวิวนะใครมีส่งมาให้รีวิวนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะดีนะครับความสามารถดีนะครับความสามารถเก้าดาวก็ดีนะครับเอาไว้ใช้กันบินก็ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับแต่ว่าตัวภาคพื้นสองตัวนะไอมูนกับไอลิงคัตก็ข้ามๆไปก่อนก็ได้นะครับ อ่านะส่วนตัวนี้อยู่จนถึงวันที่ห้าครับ มันก็จะมีโอกาสได้มากกว่าโคตรแสงโคตรมืดนะอ่าครับส่วนแพ็คต่างๆก็ตึงๆเพียบเลยครับใครยังอยากจัดนะครับแพ็คนะครับ Ranger เกียร์นะอ่ามีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองเรื่องราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยและก็รวดเร็วมากๆร้านนี้เติมปุ๊บได้ปั๊บนะใครรีบไปจัดกันที่ร้านเดอะซันช็อปเลยนะครับ ไอ ดีผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับทั้ง ไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกมีแค่ iOS นะแต่ทางร้านมีบริการเปิดกาชานะเมื่อไปเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านเดอะซันช็อปฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยสนใจรีบไปจัดเลยครับใครอยากได้แบบรวดเร็วเติมปุ๊บได้ปั๊บนะต้องร้านเดอะซันช็อปครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองเรื่องราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวแลกกันนะครับร้านค้ามีคนแจ้งว่าแลกแล้วเด้งก็แน่นอนแหละเกมนี้บั๊กเยอะแล้วก็คงจะแบบอีกนานน่ะนะครับเอ่อ ไม่น่าจะแก้ไปได้แบบโดยสมบูรณ์แบบผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะก็คงจะมีบั๊กโน่นนี่นั่นมาอีกเต็มไปหมดนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะเป็นป้ายเหลืองป้ายแดงมั้งที่แจ้งเข้ามานะเดี๋ยวผมลองดูของผมนี่ยังไม่ได้แลกครับเดี๋ยวผมแลก อ่ะแลกเท่าที่แลกได้แล้วกันนะเออก็คลิปแรกวันนี้ครับคำนวณไปเรียบร้อยนะครับว่าเฮ้ยตึงอยู่เหมือนกันรอบนี้ตึงในที่นี้คือต้องเก็บยาวๆอ่ะแบบเกือบเกือบสามสิบวันอยู่เหมือนกันนะในกรณีที่อยากจะแลกของหลักๆนะครับ คือแบบแอบไอ้นี่อยู่เหมือนกัน แอบเหนื่อยใช้คำว่าแอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะผมแลกหมดนะ อ่านี้ดีหน่อยนะครับว่าแลกได้ทีละห้าใบไปเลยนะครับ อ่ากดรับไปหมดแล้วนะครับอ่าไอดีนี้เดี๋ยวจัดกาชากันมีนิดๆหน่อยๆก็ เอานะครับ อ่าเดี๋ยวขอแลกมานะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้ของกิว เดี๋ยวใช้ของกิวไปซื้อใหม่เดี๋ยวใช้ของกิวไปซื้อใหม่นะ อ่ะมาลุ้นกันครับอ่าจะเปิดขอเปิดบอทมืดก่อน นี่ตู้นี้เห็นคนได้กันเพียบเลยครับ ก็เลยอยากจะมาเปิด เดี๋ยวก่อนนะ ไอ ดี นี้ผมมีบอสมืดหรือยังเดี๋ยวก่อนนะขอดูทีหนึ่งสิ ยังไม่มีครับผมยังไม่มีบอสมืด อ่านับกบเก้าดาวแม็กพร้อมนะครับ พร้อมเลยครับถ้าเกิดได้ก็ตึงครับ ไอ ดี นี้ก็จะกลับมาตึงอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมยังไม่มีนี่อ่ะยังไม่มีบอสมืดอ่ะขอใส่บอสมืดหมดตัวเลยดีกว่า อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่ต้องบอกเกมด้วยครับว่าเราอยากได้ตัวนี้บอย ห้ารอบจัดไปของผมแรกเราไม่เด้งนะ ก็แสดงว่า ป้ายน้อยๆครับอาจจะเจอปัญหาเยอะขึ้นนะในปีนี้นะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจริงๆเนี่ยเขาก็พูดมาเป็นปีแล้วล่ะนะครับว่า พวกป้ายเล็กๆเนี่ยมันทำให้เกมเกิดปัญหาอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเพราะรู้แค่ว่าอย่างป้ายเหลืองเนี่ยมันก็จะได้รับรูบี้ฟรีตลอดนะครับเพราะว่ามันจะมี ภารกิจที่ทำได้ทุกเดือนแบบข้ามเดือนก็ทำใหม่ข้ามเดือนก็ทำใหม่ประมาณนี้ครับแล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับเขาก็มีข้อจำกัดว่า ป้ายเหลืองก็มักจะเล่นไม่ได้ อ่านะเพราะว่าเขามักจะเขียนว่าต้องเลเวลร้อยนะครับซึ่งถ้าเป็นป้ายเหลืองมันก็คืออ่าเวลเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับมันก็ไม่ถึงเวลร้อยก็เล่นไม่ได้คือผมไม่รู้ว่ามันมีปัญหาทางเทคนิคอะไรหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งปีที่ป้ายเหลืองอาจจะเล่นยากขึ้นและส่วนใหญ่คนที่เล่นป้ายเหลืองก็จะเติมกันอยู่แล้วเนาะ น่าจะเติมกันค่อนข้างเยอะครับหรือไม่ก็รอกิจกรรมพวกนี้นะครับอย่างร้านอีเวนต์เงี้ยนะก็คงต้องเล่นตึงๆครับ อ่าเพื่อที่จะ อ่าเก็บนะครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ออกแล้วเดี๋ยวผมเปิดเปิดถูกตู้เปิดถูกตู้ เปิดถูกตู้แต่ไม่ออก อ่ะส่วนเกียร์ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมจะรอเพิ่ม rate อ่าแซ่ปีใหม่เพราะว่าอยากได้โดนแน่นอน เอาบอลมืดมาก่อนโอ้โหไม่ออกครับเกลือครับต้อนรับปีใหม่จริงๆมาเปิดกันต่อ ไอ ดี สิบนะครับ ไอ ดี สิบผมยังไม่มี เฮ้ยถุงนำโชคผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนี่ว่า เออถุงนำโชคปีนี้น่าจะแจกเหมือนกันทุกคนเนาะ อ่ะเปิดก่อนดีกว่านะครับถุงนำโชค ชับ อืม อืมอันนี้มันสุ่มป่ะหรือว่าได้เหมือนกันทุกคน เออลืมกดกดรับ อ่ะรูบี้ก็ ถึงไหมเนี่ยไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงเดี๋ยวผมเก็บสะสมใหม่ก่อนนะเออนะครับเพราะว่าอยากจะเปิดเกียร์แบบสองร้อยนะครับ อ่าถุงนำโชคมาบอกหน่อยว่ามันสุ่มปะหรือว่ามันแจกเหมือนกันทุกคนแต่ว่าคิดว่าน่าจะเหมือนกันทุกคนนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปแลกร้านค้ากันนะครับเปิดหมดเพราะว่าอยากได้บอสมืดนะครับได้มาก็แน่นอนเก้าดาวแม็ก เออนะครับ อ่ะแลกได้เท่าที่ มีนะครับ อ่าคำนวณไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องเก็บยาวนะบอกเลยครับว่าของใหญ่ๆนะครับเก็บยาวนะพลาดปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเลือกแบบลดหลั่นกันไปนะคือถ้าเกิดพลาดเยอะผมมองว่าอย่างผมเนี่ยของผมก็เหมือนพลาดไปเยอะเหมือนกันที่ผมต้องแลกแน่ๆเนี่ยก็จะเป็นรูบี้นะครับตั๋วปลุกพลังนะครับอันนี้ผมต้องแลกแน่ๆนะครับตั๋วพลังก็คือ reset ความสามารถเก้าดาวนะครับหินปลุกพลังผมเหลือเยอะแล้วผมอาจจะไม่ได้แลกเลยทุก ไอ ดี ผมอาจจะไม่ได้แลกหินปลุกพลังนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขึ้นเก้าดาวเท่าไหร่ขนนกฟีนิกซ์ไม่ค่อยมีเกียร์แปดดาวเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะต้องแลกเพราะว่าอ่าคือส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นแบบเกียร์แปดดาวที่แบบค่าอ่า skill บวกไม่ค่อยดีไม่ค่อยตรงอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้บวกนะครับแต่ว่าถ้าบางชิ้นมีก็จำเป็นอยู่เหมือนกันนะส่วนกบเก้าดาวไงก็ต้องแลกแน่นอนครับส่วนกบอื่นๆถ้าขาดก็ต้องแลกนะครับส่วนตัวกระชากก็แลกแน่นอนครับนะส่วนอื่นก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะของผมมันเป็น ไอ ดี ที่อ่าสร้างมานานแล้วผมจะพลาดได้เยอะหน่อยถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ทั่วไปผมแนะนำว่าเก็บให้ครบดีกว่ายังไงก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ อ่าส่วนที่เหลือก็ดาวตกอีกครั้งหนึ่งครับมีคนสงสัยดาวตกเนี่ยอีกสี่วันเขาจะทุบให้เราเลยนะครับมันจะไปตรงกับวันที่ห้าตอนสี่ทุ่มวันที่ห้าตอนสี่ทุ่มนะครับก็เกมจะทุบมาให้เรียบร้อยนะครับอ่าก็สามารถที่จะเอาไป เปิดได้เลยนะครับอ่ะซื้อครับเอาให้หมดครับ เป้าหมายครับเอา สิ่งที่เราต้องการก่อนนะครับก็คือบอสมืดนะครับ อ่าโคตรแสงโคตรมืดเดี๋ยวค่อยไปไล่เปิดอีกทีนึงเพราะหวังว่าระหว่างนี้เดี๋ยวคงจะมีแจกอีก มั้งนะหวังว่านะอ่ะมาลุ้นกันครับ โอเคบอสมืดครับขอเฮหน่อยเห็นคนอื่นเขาเฮแล้ว มีคนแบบโอ้โหเห็นทั้งเพจทางการครับช่องผมนะกลุ่มไลน์ต่างๆเนี่ยโอ้โหแบบ ตัวที่แรกมาจากร้านค้าเนี่ยเห็นว่าได้กันเพียบเลยนะครับ อ่ะก็ยินดีด้วยนะได้บอสไปถือว่าเป็นตัว โกงในช่วงนี้โอ้โหเจม มาโผล่ที่นี่ครับ อ่ะเปิดตู้นี้ไม่มีตัว เดี๋ยวก่อนนะอ่ะมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าใครเปิดตู้ถ้ายอดนิยมมันมีตัวใหม่ไหม ไปกดดูในเลทก็ได้นี่ว่าแต่ผมขี้เกียจดูนะอ่ะมาคอมเมนต์บอกหน่อยดีกว่าแต่ว่าตามปกติไม่น่าจะมีนะซึ่งถ้าเกิดมีก็จะได้ไปเปิดตู้นี้ก็เลยเออสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวบอสมืดนะส่วนซันเน่ดอผมรีวิวไปแล้วนะคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานเสริมได้ดีมันสามารถไปเสริมทดแทนในจุดที่ขาดหรือแบบต้องการเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันเป็นอ่าตัวที่มีความสามารถ แร่หนืดอ่ามันมีแร่หนืดส่วนความสามารถเก้าดาวมีหยุดห้าหยุดห้าผมบอกแล้วครับว่าไม่มีวันตายแน่นอนนะครับสี่ความสามารถนะครับอ่าสองกลุ่มนะครับที่มันกลุ่ม combo กันหลักๆนะครับ ก็ฝั่งหยุดห้ากับ เพิ่มแร่พันเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอย่างที่บอกว่าแค่ปล่อยตัวมันก็ติดเลยใช้เวลร้อยสี่สิบอ่า ใส่เกียร์ปล่อยตัวไวปล่อยตัวมามันก็ติดเลยตาม rate นะครับแต่ว่าตัวหนืดและหนืดเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง max มันเป็น rate พิเศษนะครับมันจำเป็นจะต้อง max นะครับแล้วก็ต้องปล่อยตัวออกมาเยอะๆแล้วก็ต้องปล่อยตัวออกมาแล้วไม่ตายด้วยนะมันจะไม่เหมือนหยุดห้ากับเพิ่มแร่พันนะครับที่แค่ปล่อยก็ตึงนะครับฉะนั้นเนี่ยเพิ่มแร่พันนะครับกับหยุดห้าจะโหดแน่ๆนะครับคือคุณกินเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ทำเก้าดาว max หลาย ไอ ดี อยู่เหมือนกันนะอ่านะครับที่เหลือ <laughs> ไม่เป็นไรครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งเป้าหมายกันใหม่ที่โคโลโบกุมภาพันธ์ครับซึ่งยังเดาทางยากอยู่นะครับว่าเกมจะทำทิศทางใหม่ๆหรือจะยังเป็นเพิ่มแร่พันธุ์นะครับเอ่อหรือจะเป็นหยุดห้าครับถ้าเกิดเป็นหยุดห้าเนี่ยตัวหยุดห้าเก่าก็จะขุดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเออนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ก็รอดูทิศทางแล้วกันเนอะเบื้องต้นผมแนะนำว่าเอา Ranger ตัวดีๆนะปัจจุบันเล่นกันไปก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวทิศทางของกุมภาพันธ์ค่อยว่ากันอีกทีนะครับส่วนทางฝั่งตัวหนืดน่าจะอีกนานเลยอย่างที่บอกว่ากว่าจะเห็นอีกทีหนึ่งก็คือมีนาคมมีนาคมคือครบรอบสิบเอ็ดปีนะมีคนถามเข้ามาแล้วครับว่าสิบเอ็ดปีตอนไหนสิบเอ็ดปีตอนครบรอบอ่ามีนาคมนะครับมีนาคมจะเป็นเดือนครบรอบปีนะครับก็ไปรอดูตอนนั้นครับเพราะว่าจะมีตัว แสงมืดใหม่มาไม่รู้ทิศทางจะยังเป็นทิศทางไหนอันนี้เราจะไม่รู้ล่วงหน้าแน่ๆครับทีมงานก็จะไม่รู้นะเพราะว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลลับของทางผู้พัฒนาต้องรอใกล้ๆแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาอันนี้เปิดไม่ได้เนอะอ่านะร้านค้านะก็อย่างที่บอกครับว่าสงสัยจะบั๊กแค่แบบ ไอ ดี ป้ายเหลืองซึ่งก็ต้องแจ้งเกมทำได้แค่นั้นอย่างเดียวเพราะว่าปัญหาทางเทคนิคผมไม่มีทางรู้อยู่แล้วเพราะว่าของมันเป็นของใหม่นะก็ต้องแจ้งนะอาจารย์เนี่ยอ่ายัง ขึ้นยืนยันไม่สำเร็จยังมีคนถามอยู่แสดงว่าบั๊กนี้ยังยังเจออยู่นะครับเดี๋ยวมันหายเองแจ้งเกมก็ก็ไม่น่าจะทำอะไรได้เพราะเหมือนจะยังไม่รู้ปัญหาที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าผมเองไม่เคยเจอเลยผมเองไม่เคยเจอเลยสักไอดีครับเพื่อนๆที่เจอก็คือเจอในจำนวนที่น้อยมากๆฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกิดบั๊กที่ ไอ ดี หรือเกิดบั๊กที่อุปกรณ์หรือเปล่านะอ่ะส่วนใครอยากจัดนะครับ Ranger นะครับก็ธาตุยอดนิยมอ่านะอันนี้ก็ยังน่าจัดอยู่นะเพราะว่าใครเล่นสายบินเงี้ยสมมุติใครเล่นสายบินแล้วยังไม่เคยเปิดได้ตัวนี้อ่าเมื่อวานทำคลิปให้ดูจริงทั้งตรง stream นะครับก็ทำให้ดูไปหมดแล้วนะครับว่าเนี่ยผมใช้ตัวนี้อ่าครับใช้ตัวนี้เลยครับหรือว่าตัวมูลในอำเภอก็ได้นะนะครับก็สามารถที่จะอ่าเอาไปใช้เป็นตัวช่วยกันบินโหดๆเอาไปใช้เป็นตัวขวางภาคพื้นโหดๆแล้วก็ใช้บินบินไปตีป้อมอันนี้ก็จะค่อนข้างจะช่วยได้เยอะนะครับส่วนอยากได้เจมเอาไว้กันบินตึงๆนะผมเห็นมีคนใช้กันแล้วแบบบอกว่า ดีมากๆนะครับดีแบบเหมือนเขาบอกว่าจะดีที่สุดในบรรดาตัวบินที่มีอันนี้ยังไม่รู้นะต้องรอทดสอบดูนะครับอ่ะใครอยากจัด Ranger นะครับเกียร์แพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับใครรีบก็ไปจัดนะเพราะว่าเติมปุ๊บได้ปั๊บที่ร้านเดอะซันช็อปครับ ไอ ดี ผูกใดเติมได้หมดเลยครับทั้งไลน์ Facebook Google เปิลครับเติมถูกเกม Ranger นะครับก็มีแค่ iOS นะทางร้านมีบริการเปิดกาชาให้ได้ครับเพราะว่าบางคนมีแต่ Android อย่างเดียวนะครับแค่ไปเติมนะ Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างจากร้านเดอะซันช็อปฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยนะครับหรือจัดพงจัดแพ็คก็จัดให้เรียบร้อยนะสนใจแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่สองด้วยราคาแต่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะครับใครพร้อมใครรีบก็ไปจัดกันที่ร้านเดอะซันช็อปได้เลยครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ